กี่ปีไม่รู้เนาะอันเนี้ยครับเนี่ย ก้านส้มอันนี้ขายยังยังไงขายละเท่าไหร่นะสองหมื่นห้าหรือเท่าไหร่นะ สองหมื่นห้า รากนี่โคตรแน่นเลยเนาะ คือแบบตัดแบ่งได้เลยของมันฟิโลใบมะละกอเจ็ดปีโอ้อันนี้รากมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย แบบรากอากาศอย่างนี้เลยอะ ไอเอาขายขายหรือโชว์ครับเนี่ย ขายหรือโชว์เอ่ย เออเปิดราคาประมาณไหนเนี่ย สามหมื่นห้า โหตาบอกว่าสวยเลยเนาะ คือแบบคือทรงใหญ่เลยอะต้องมีพื้นที่หน่อยอะโคโลใช่ไหมครับบอลบอลดำ Black Coral อ๋อ สีก็เข้มเหมือนกันเนาะ อันนี้เปิดเปิดราคายังไงเอ่ย
อันนี้พันหนึ่งค่ะ
พันเดียว
ค่ะ
เออราคาไม่แรงเนาะเออสมัยก่อนก็อาจจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะ
ค่ะ
อันนี้ก็ราคาแบบเหมือนจับต้องได้มากขึ้น โอ้ ด่างทุกใบเลยเนาะ ก้ามกุ้งด่าง สวยอ่ะ อ๋อนี่คือขึ้นเถาไปแล้วนะ เท่าไหร่นะสามหมื่นใช่ไหมครับอ๋อสี่สี่หมื่นห้า ผมไปลดราคาให้อีกแล้วขอโทษอ๋อนี่ฮาร์ปครึ่งเลยนะด่างครึ่งเลยนะ เออด่างสวยทุกใบจริงอ่ะ เหมือนร้านนี้แบบเน้นเน้นเน้นต้นไม้ทรงใหญ่เหมือนกันเนาะ เสน่ห์จันโคเมนไม่แน่ใจ สี่ร้อยบาท โอ้ราคาไม่แรงก็มีเหมือนกัน
ใหญ่
ทั้งสองกระถางเลยเนาะสี่ร้อยบาทพาพามันนีไอนี่คือแก้ไอ้ก้านก้านมันจะแบนใช่ไหมพี่ อันนี้พี่เปิดราคาไงครับเนี่ย
ตัวนั้นหกพันครับ
หนึ่งสองสาม โอ้มีหลายก้านอยู่นะประมาณห้าก้านเนาะพี่ พามันนีไอ โอ้อันนี้อันอันนี้อันนี้อะไรนะที่ผมลืมเมื่อกี้นะพี่โลอะไรนะพี่
อันนั้นพัตตาสนัมครับ
พานาซพาตาสนัมไม่ใช่ silver ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับต้อง silver จะเป็นตัวนั้นครับ
อ๋อจะมีหน้าเป็น silver แต่อันนี้พาตาพาตาสนัม ต้นสูงเหมือนกันเนี่ยนะพี่ อันนี้พี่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 เปิดราคาไงครับเนี่ย
พัตตาสนัมตัวนั้น ห้าพันครับ
อ๋อเริ่มเริ่มมีหลอดมาใหม่แล้วเนาะ อันนี้ดามดามดามไม่หน่อยใช่ไหมพี่
กันลมครับเวลาเราขนย้ายเดี๋ยวมัน
อ๋อ ครับ ก็รู้สวยเลยเนาะ เหมือนจะเริ่มไกลๆดังๆนิดๆเหมือนกัน อันนี้เปิดราคาไงเอ่ย ไม่รู้ไม่แน่ใจ อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
เอ่อตัวนี้ใช่ไหม
ผู้ฉลุเหรอพี่หรืออะไรเนี่ย
ใช่ครับเป็นสเกลโต้ครับ
เอสคีราโต้
ใช่ครับ
เปิดละเปิดประมาณไหนพี่
ได้เก้าพันห้าก็ได้ครับ
ทั้งเถาเลยใช่ไหมพี่
เก้าพันห้ากะกะเอานะ ครับเพราะว่าจริงๆถ้านับไปอ่ะมันจะมากกว่านั้นครับ
ครับ แต่ก็มาคุยก่อนได้นะพี่ใช่ไหม
ได้ครับ
ไอคอนสี่พันห้ากระจายสวยโอ้ราคาก็เริ่มไม่ค่อยแรงกันนะพี่ ตาม ตามช่วงแล้วนะพี่ ด่างยันก้านเหมือนกันนะเนี่ย ใบใหญ่เลย มิ้นท์ชมพูด้วยเหรอพี่โอ้โห
ใช่ครับ
มิ้นท์ด้วยอ๋อมิ้นท์มิ้นท์คือสีนี้เหรอพี่ อ๋อชมพู ไม่ค่อยเคยเห็นเลยนะพี่ ประกายดาวเห็นเยอะแต่บุษราคัมไม่ค่อยเห็นเลย อ๋อนี่ราคาตามนี้เลยเก้าหมื่นเก้าพัน มีหลอดใหม่แล้วด้วยสองสี่ห้าห้าหก แต่ว่ามันด่างสวยเลยนะพี่
ยังไม่ติดมิ้นท์ไง
บุษราคัม ครับ
คือคนตามราคา
ถ้าเกิดมิ้นมิ้นมิ้นมันก็จะแพงกว่าใช่ไหมพี่ แต่แบบได้ได้ได้ว่าทรงทรงใหญ่ใบใหญ่อ๋อมันมาจากโกเมนอะเนาะพี่เนาะ มาจากโกเมนแต่ทรงสวยแล้วนะ ทรงสวยเลยนะอันนี้อันนี้เปิดราคายังไงเอ่ยหรือหรือว่า
ห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้า อันนี้ห้าหมื่นห้าถูกไหมพี่เพราะว่าไอ้มิ้นตัวมิ้นมันแพงกว่า เออสวยว่ะ ชื่ออะไรนะสอสรดีการ์เด้นมีมี ก็คือไปที่เพจ Facebook เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
มีเบอร์โทรอะไรไหมพี่หรือว่าไปไปที่เพจก็เห็นเหมือนกันทักทักมา inbox มาก็ได้ใช่ไหมพี่ ได้ครับขอบคุณนะพี่